ค่ะพร้อมค่ะมา
ไปต้นเสียงเริ่มเลย
ครับผม
เนี่ย
พูดถึงแคมเปญพักให้คุณได้เคลียร์ความคิดนะครับว่าคืออะไร
ครับผมก็จริงๆเป็นคริสตัลจะมีกิมมิคเล่นอะไรตลอดเลยนะครับซึ่งผมชอบมากนะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นอะไรครีเอทีฟมากนะครับเพราะว่า น้ำดื่มคริสตัลนะครับที่ฉลากนะครับถ้าหันด้านหลังนะครับต่อไปนี้จะมีนี่นะครับผมมีเป็นภาพสัญลักษณ์นะครับผมแล้วก็มีเพลงที่เขียนว่าคลี่คลายหรือว่า มีอยู่ทั้งหมด6เพลงนะครับผม จะทำการสแกนตรงนี้นะครับพอสแกนเข้าไปเนี่ยก็จะมีเพลงทั้งหมดเนี่ย6เพลงซึ่งพอเปิดฟังเนี่ยจะเป็นเพลงที่เรียกว่า Music Therapy แล้วกันซึ่งทาง Crystal เนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกับพี่โหน่งนะครับแล้วก็มีคุณหมอ ที่เป็น therapist นะครับมาวิเคราะห์แล้วก็สร้างผลงานเพลงนี้ออกมานะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้พักแล้วก็ได้ใช้เวลาพักอยู่กับความคิดตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นเรื่องของ สุขภาพจิตและก็สุขภาพใจนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนได้ลองดูนะครับผมง่ายๆเลยครับแค่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนฉลากน้ำดื่มข้างหลังนะครับก็จะสามารถฟังเพลงทั้ง6เพลงได้นะครับความยาวของเพลงแต่ละเพลงนะครับก็จะมีประมาณ 9-15 นาทีนะครับซึ่งมันเป็นการ research นะครับว่าช่วงที่ 9 นาทีนั้นจะทำให้เรามีสมาธิมากที่สุดแล้วก็จิตของเรานิ่งที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องสามารถเปิด ไปแล้วก็ทำงานไปอย่างตัวผมเองเนี่ยก็จะเปิดไปแล้วก็อ่านบทไปด้วยนะครับเป็นเรียกว่า ambient song นะครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับผมแล้วก็คิดจะพักก็อย่าลืมคิดถึง Crystal นะครับ
Crystal Music Think List นะครับดียังไงบ้างครับ
อะไรนะ
Crystal Music Think List ดียังไงบ้างครับผม
English ก็เป็น Music English ของทาง Crystal เนี่ยแหละครับผมก็อย่างตัวผมเองเนี่ยจะฟังเวลาที่เราต้องการสมาธิมากๆอ่านบทนะครับแล้วก็ มันจะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิแล้วก็มีการโฟกัสใจของเราก็รู้สึกนิ่งไปด้วยในโลกที่มีความวุ่นวายหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพจิตหรือสุขภาพอะไรเวลาเสพสิ่งนี้เข้ามาเนี่ย เราจะเบรกตัวเองแล้วก็ต้องอยู่กับ comfort zone ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นทาง Crystal Music English เนี่ยก็จะช่วยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามีความสบายแล้วก็ดื่มน้ำไปพร้อมกัน
จาก6เพลงอะครับน้องนายชอบเพลงไหนเป็นพิเศษแล้วก็มีเทคนิคการฟังยังไงบ้าง
ใน6เพลงผมชอบเพลงม่านละอองมากที่สุดครับผมจะเป็นเพลงที่ให้สมาธิค่อนข้างสูงสุดนะสำหรับตัวผมนะแล้วก็เทคนิคของผมเนี่ยคือนอกจากจะเปิดอย่างเดียวก็คือทำร่างกายสบายผมชอบแบบเย็นมากออกมานั่งอยู่ คนเดียวนี่แหละเขาเรียกว่ามี comfort zone ให้ตัวเองมี สมาธิอยู่กับตัวเองมากๆครับผมแล้วก็เปิดฟังไปด้วยแล้วก็เหมือนอาจจะหลับบ้างลืมตาบ้างได้คิดนู่นคิดนี่นะครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ฝากแคมเปญฝากแคมเปญหน่อยฝากแคมเปญ
ครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ Crystal Declutter นะครับแล้วก็ฝากแคมเปญพักให้คุณได้เคลียร์ความคิดด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับ ฉลากนะครับสแกนนะครับแล้วก็เปิดฟังเพลงกันด้วยครับ
โอเค
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
เอาไปนะ
พอว่างปุ๊บก็ไปเขาใหญ่เลย
เออนั่ง
เขาใหญ่ เขาใหญ่หวานมาก
ไปจริงๆไปทำการบ้านคือผมกับเปิดก็เปิด อ่านบท
ทำไม
บ้านบทละคร
เออ
ทำกันบ้านบทละคร
อ่านบทไปอ่านบทอ่านบท
ใช่ไปอ่านบทเพราะว่าเราเปิดกล้องพร้อมกันทั้งคู่อย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับเรื่องนี้ผมก็เปิดไป3คิวแล้วแล้วก็แบบเปิดท้าทายแล้วมันก็เป็นช่วงที่แบบเราว่างก็ไป ตั้งใจจะอ่านบทอยู่แล้ว
ไปช่วยกันติวบทอย่างนี้เหรอ
ทริปนี้ใครเป็นคน
อะไรนะ
ช่วยกันติวบทรับส่ง
ก็ของใครของมันนะของใครของมัน
ทริปนี้ใคร
อะไรนี่
ทริปนี้ใครเป็นคนชวน
ผมนี่แหละชวนก็จริงๆเราก็จะนั่งอ่านบทอยู่แล้วตลอดนะมันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องทำเนี่ยก็เปลี่ยนบรรยากาศ
ทำไมถึงคิดไอเดียนี้ขึ้นมาครับเพราะว่าอ่านบทอ่านตรงไหนก็ได้แต่อ่านตรงนั้นอาจจะพิเศษกว่าไหม
ต้องไปอ่านบทนอกสถานที่
ไม่ปกติคือผมก็ทำแบบนี้มาตลอดไปอ่านที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยเฟิร์นเขาเองก็จะชอบไปอ่าน ไม่ซ้ำที่กัน
มันมีสมาธิมากขึ้นหรือนายเวลา
มีสมาธิ
มันไขว้เขวบ้างไหม
จริงๆไม่มีสมาธิจริงๆก็เนี่ยมี
ตอนนี้
ambient sound ของคริสตัล เราก็หยิบคริสตัลมาแล้วก็แบบสแกน
มันก็จะแบบไม่เปลี่ยนบรรยากาศดีอยากเที่ยวมากกว่าอ่านบทอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะก็เคลียร์ความคิดนะครับผม
เออ
ก็เคลียร์ความคิดจริงๆ
แล้วทีนี้พอไปแล้วเฟิร์นเขาไม่น้อยใจอุตส่าห์มาทั้งทีไม่ได้ไปเที่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ยหมดอ่านบท
ไม่เราจุดประสงค์เราไปเพื่ออ่านบท
เอ
แล้วก็จริงๆไม่ใช่เที่ยว
จริงๆดูบทหรือดูหน้าเฟิร์นมากกว่ากันครับ
ดูหน้าเฟิร์นเอ้ยดูบท ดูบทดูบท ดูบทดูบทสิ
ชุดคู่รองเท้าคู่
ชุดคู่รองเท้าคู่
เอ อ
fitting
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมจริงๆ
จะบอกว่าใจตรงกันอย่างเงี้ย
คือ
แต่ตรงไม่ได้
ไม่แต่ไม่ได้เตรียมผมก็เตรียมรองเท้าของผมไปเฟิร์นก็ใส่ออกมาเอาเหมือนกันเฉยๆบังเอิญ
บังเอิญ ผมลิขิต
ความบังเอิญ
ใช่ใช่นั่นแหละ
เขาหลุดเรียกที่รักเป็นไงบ้างคะ
เออ
แรกที่ได้ยินแบบแรกที่ได้ยิน
ก็ ไม่รู้จะพูดตอนนั้นก็แบบ สตันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็น่ารักครับเขาเรียกอะไรก็น่ารัก
มีการบอกว่าพูดซ้ำๆอีกรอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
พูดหรือพี่พูด
เออ
หมายถึงว่าน้องนายถามเฟิร์นเขาว่า ขอฟังอีกทีนึง
อยากให้ดูบ่อยๆ
เออขอฟังอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็เป็นธรรมชาติของเราทั้งคู่นี่แหละก็ไม่ว่าจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นแบบความรู้สึกดีๆที่เรียกให้กันอย่างเงี้ย
เป็นปกติมัน
แล้วเราเรียกว่าอะไรคะ ปกติเรียกว่าอะไรคะ
ปกติเราเรียกว่าอะไร
เรียกใบเฟิร์นเรียกอะไรเรียกเฟิร์น ก็มีนู่นนี่นี่นี่อะไรนิดหน่อย
มีที่รักบ้างไหมคะ
เออ หลายคนอยากฟังว่าไงเวอร์ชันนายพูดที่รักเป็นยังไง
ไม่ได้มันเป็นความหมายที่ผมต้องพูดกับคนเดียว
นายอยู่ในเรื่องเราอะ
ทีนี้เป็นแนวข่าวอ่ะ
ต้อง ขอพักดื่มคริสตัลบ้าง
เราพูดยังไงเขินไหม
เดี๋ยวดิฮะ
เราความพูดยังไงเขินไหม
ตอนพูดไม่เขินแต่ตอนเนี้ยพี่ถามก็เขิน แต่ว่าก็น่ารักดีก็เป็นเรื่องตลกที่เราแบบนั่งคุยกันไลฟ์
มีแซวกันไหมคะเรื่องที่รัก
เล่นๆไม่แซวไม่แซวไม่แซวเดี๋ยวเขาแซวกลับหนักกว่า ใช่
จริงๆมันก็กลายเป็นเหมือนสรรพนามที่เรียกกันแบบนี้อยู่แล้วเนอะถ้าไม่ได้ออกโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เรียกมีก็เรียกตามปกติเลยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เป็นคำน่ารักน่ารักฟังแล้วแบบชื่นใจ
เออ
แค่นั้นแหละครับ นั่นแหละฮะ
หวานสู้ตายพวกเรา
อะไร
ดูหวานสู้ตายเหมือนกันเนาะ
หวานสู้ตาย
ไม่ได้ไม่คิดแล้วไม่ได้คิดว่าแบบเราต้องหวานสู้ตายอะไรก็ ธรรมชาติของเราปกติของเราอะไรเงี้ยไม่ได้พยายามไม่ได้อะไร
แต่คนบอกว่าปกติเราพูดเราก็หวานอย่างนี้อยู่แล้วแต่คือไม่ได้โฟกัสแค่นั้นเอง
ใช่น่าจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ พวกผมก็ทำตามปกติธรรมชาติที่เราอยากทำหรือว่าแบบปกติคนก็ทำกันทั่วไป
อืม
นั่นแหละครับ
เรามองว่าปกติแต่หลายคนนะเขาจะบอกว่าแบบขยันเสิร์ฟ moment หวานตลอดอย่างเงี้ย
ตามใจดูแลดีมากอย่างนั้น
เออการดูแลดีประเทศแคร์ดูแลดีเขาบอกเราต้องแคร์ดูแลดีมาก
ก็ต้อง take care ครับเขาทำงานหนัก
เอ
แต่ผม
อ
ก็ทำงานหนักเขาก็ดูแลผมดีเช่นกัน
อืม
นั่นแหละฮะ
อืม
แล้วมีที่ต่อไปครับวางไว้ยังที่จะไปไหนดี
ยังเลยครับ
จะไปทำงานอ่านบทที่ไหน
อ่านบทอีกไหมคะรอบนี้
อ๋อน่าจะไม่มีเวลาทั้งคู่นะเพราะว่าพอเปิดกล้องก็ทำงาน7 วันทั้งคู่ ก็ ยังไม่ได้ plan อะไรไว้ก็ตอนนี้ก็ตั้งใจทำละครของเราออกมาดีที่สุดชื่อเรื่องโทษฐานที่รักเธอ
ตอนนี้นะ ถึงแล้วที่คุณแม่โพสต์รูปวัยเด็กตลอดเลยแล้วก็เขียนว่า
ครับ ครับผม
คิดถึงเขา คำนี้
ครับ ก็ ไม่มั่นใจว่าเขาปกติเขาก็เป็นพื้นที่ของเขาอะเขามีความสุขที่จะโพสอะไรก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่าเราก็โพสอะไรประมาณนี้มาตลอด
อืม อืม
มันอาจจะถูกตีความไปได้หลายความหมาย
กับคำนี้
ไม่เป็นไรครับผมรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ของเขาเขามีความสบายใจที่จะลงอะไรแล้วก็ตัวเขาเองก็รู้สึก happy ที่จะลงก็โอเคครับใช่เราก็แค่ความรู้สึกเขาคนเดียว
อืม อืมแต่อย่างทุกวันนี้ก็คือยังไปเจอคุณแม่ตลอด
เจอ ตลอด
เออ
เจอตลอด
หรือเขาจะคิดถึงเราใน moment ที่เราเป็น
เด็กเด็กเด็ก
baby อะไรขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นไปได้นะ
อืม
ตอนนั้นตัวเท่านี้ ใช่ใช่เขาก็จะ
จริงๆรู้สึกคนแบบ จับไปโยงตีความกันหลายอย่าง
ไม่เลยอย่าไปโยงอยู่ตีความอะไรเลยทุกอย่างก็อยู่ในกระบวนการอะไรก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับ
อืม ใช่
อย่างวันแม่ไปก็ไปหาคุณแม่ด้วย
ไม่ได้ไปหาด้วยกันเขาก็ทำงานผมก็ทำงานเขามีเข้าไปเจอ
อืมอืม
เราไปมีโอกาสไปเจอเราแล้วใช่ไหม
มีไปครับมีไป
ในช่วงวันแม่ที่ผ่านมา
ใช่ครับใช่แต่ก็ไม่ได้วัน exactly เป๊ะๆเพราะมันอย่างวันแม่ผมก็ทำงานทั้งวันเลยเหมือนกัน ไม่ได้เจอ
ตอนนี้คุณแม่ก็
อยู่ในขั้นตอน อยู่ในกระบวนการทุกอย่างตัวเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็ขอบคุณคนมากๆที่น่ารักมากๆให้กำลังใจกันตลอดเลยขอบคุณมากๆใช่ใช่ใช่ขอบคุณ
ทุกคนจะ support เราอยู่ตลอดเวลา
จริงๆพอหลายคนเห็นรูป
มากๆเลย
moment น่ารักคนก็แบบชื่นแบบเห็นแบบดีใจกับ moment น่ารักได้เยอะอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างตรงนี้
ก็ มันเห ผมรู้สึกเป็นเรื่องปกตินะแล้วก็ขอบเป็นกำลังใจดีกว่าที่ทุกคนส่งมาให้ผมกับคุณแม่ก็ขอบคุณมากๆเลยมัน กำลังใจเป็นสิ่งที่ดีมากมันเหมือนเป็นน้ำมันที่ทำให้รถสามารถวิ่งต่อไปได้นะแล้วก็วันนี้แบบเราได้เห็นแบบคนที่เป็นห่วงใยเราทุกคนที่เอาใจช่วยเราขอบคุณมากๆไม่รู้จะขอบคุณยังไงก็ขอบคุณมากๆจริง
สบายใจขึ้นแล้ว
ๆอะไรนะครับ
สบายใจ
ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆ
อย่าง ใบเฟิร์นไปคอมเมนต์ในรูปที่นายลง แม่หลายคนแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะเห็นภาพคุณแม่ร่วมเฟรมกับเราสองคน
แม่ผมไม่ถ่ายภาพมานานแล้ว
อะไรใช่ใช่
เขาถ้าทุกคนรู้จักแม่ผมเขาจะแบบไม่อยู่ในกล้องนานแล้วเวลาจะถ่ายเขาก็อย่าถ่ายแม่
ย้ายจริงเลย
เขาไม่เขาเลิกถ่ายรูปนานแล้วจะเป็นคนถ่ายอะไรซะมากกว่า นั่นแหละครับ
โอเคนะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ
นายลูก
ยังไม่ชินอยู่ดีเวลาโดนไม่ลืมเลย
อะไรก็นี้นะคะ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะลูกเอาของ นายขอให้ถอยหลัง
ครับโอ้ครับ
นายครับขอพี่นี่เดี๋ยวนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงโลก
นายไล่ไปเลยก็ได้ลูก
ครับ
ไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวขอไล่มาเรื่อย
แต่ไม่หวาน
เป็นไงโลก
ในกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหล่อมาก
ครับ
<laughs>